รู้หรือไม่ทำไมพนักงานเก่งๆ ถึงอยู่ในองค์กรไม่ค่อยได้นาน การค้นหาคนเก่งมาทำงานว่ายากแล้วนะครับ แต่การรักษาเขาให้อยู่กับเราไปนานๆ นี่มันยากยิ่งกว่า แต่ถ้าองค์กรเรามี 5 ตัวร้ายนี้นะครับ รับรองว่าคนเก่งๆ ไปหมดแน่ มันคืออะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับ ข้อแรกเลยคือผลตอบแทนมันน้อยมาก เงินเดือนเนี่ยถือเป็นแรงจูงใจในอันดับต้นๆ ที่จะให้กำลังใจกับพนักงาน แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆ แล้วเขารู้สึกว่าเงินที่ได้น่ะมันไม่คุ้มค่าเหนื่อย เขาก็ตัดสินใจจากบริษัทเราไปได้อย่างง่ายดายเช่นกัน 2 ครับ สวัสดิการมันไม่ตอบโจทย์ชีวิต รองจากเงินเดือนแล้วสวัสดิการก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ช่วยให้ชีวิตส่วนตัวกับชีวิตการทำงานมันไปด้วยกันได้ แต่ถ้าสวัสดิการมันไม่ตอบโจทย์ชีวิต คนเก่งหลายๆ คนก็พร้อมใจที่จะลาออกจากบริษัทเราไป หาที่ทำงานใหม่ที่สวัสดิการมันตอบโจทย์มากกว่า 3 ครับ Toxic Culture มันทำพิษ คับที่อยู่ได้ คับใจมันอยู่ยาก การอยู่ท่ามกลางคนที่มันเป็นพิษ การโดนเพิกเฉย ถูกบูลลี่ในที่ทำงาน มันทำให้เครียดนะรู้ไหม แล้วมันก็จะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจเราด้วย จนไม่มีกำลังใจที่จะทำงานต่อไป เปลี่ยน culture หรือวัฒนธรรมมันยาก เปลี่ยนที่ทำงานง่ายกว่าเยอะ 4 ครับ ไม่มีโอกาสเติบโต ทางตัน คนเก่งๆอ่ะมักจะชอบความท้าทาย แล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่มันมีเป้าหมายที่ชัดเจน หากงานที่ทำอยู่เนี่ยมองไม่เห็นโอกาสที่มันจะเติบโตได้ คนเก่งหลายๆ คนก็อาจจะตัดสินใจไปโตที่อื่นแทน และ 5 ครับ มันน่าเบื่อเหลือเกิน burnout จนต้องลาออก ดาบสองคมของคนเก่งๆ มักจะถูกเอาเปรียบให้ทำงานต่างๆ อยู่ฝ่ายเดียว บางคนก็ถูกเจ้านายสั่งงานหนัก บางคนก็ถูกเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบ ทำให้เจอกับ workload หรืองานที่มันหนักมากเกินไป จนเกิดสภาวะที่เรียกว่า burnout แล้วก็ต้องลาออกไปในที่สุด นี่คือตัวร้ายนะครับ ที่จะทำให้พนักงานเก่งๆ หลายคนไม่ไปต่อกับองค์กรของเรา HR ก็เลยต้องเสียเวลาไปหาคนใหม่ แล้วก็อาจจะหาคนเก่งในแบบที่ต้องการยากขึ้นซะด้วย เพราะฉะนั้นครับ การบริหารคนเก่งหรือ Talent Management จึงเป็นสิ่งที่องค์กรหลาย ๆ องค์กรควรจะทำอย่างยิ่ง แล้วหาทางรักษาคนเก่ง ๆ เหล่านั้นให้อยู่กับเราไปนาน ๆ ครับ